เอาละฮะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับอยู่ผม FANJA ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่มีดราม่ากันอยู่ตอนนี้หน่อยแล้วกันนะ เบื่อแล้วของเก่ามาแลกของใหม่นำไอเทมที่ไม่ต้องการมาแลกเป็นโทเค็นนะครับผมแล้วรับของใหม่ไปฟรีๆเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับผมเห็นตัวหนังสือสีแดงมุมขวาไหมครับเมื่อแลกไปแล้วไอเทมเก่าจะหายไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีดราม่าอยู่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเรายอมรับไปก่อนเลยนะครับอ่าวิธีเล่นก็ง่ายมากครับผมเลือกไอเทมที่เราไม่ต้องการเนี่ยแล้วก็กดแลกเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับผมโทเค็นเนี่ยจะสามารถนำมาแลกชุดได้นะครับผมชุดเนี่ยที่พี่เล็งไว้ก็จะเป็นเซตนี่แหละเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นชุดแวนเฮลซิงที่จะนำไปแลกเป็นชุดใหม่ก็คือไอเทมหลักที่เราจะแลกนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะเลือกเป็นชุดผู้หญิงที่ไม่เอาแล้วแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่นะฮะก็เป็นชุดสีเหลืองเลยแล้วกันนะ อันนี้เนี่ยจะแลกได้แปดโทเค็นนะครับผมเดี๋ยวกดแลกให้ดูเลยแล้วกันนะ อันนี้เนี่ยถ้าหลอมไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถนำไอเทมกลับมาได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเลือกไอเทมที่เราไม่ต้องการดีๆนะครับผมอันนี้เนี่ยเราต้องใช้สิบโทเค็นเพื่อที่จะสุ่มสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหลอมเพิ่มนั่นเองเดี๋ยวพี่เลือกเอาชุดที่ไม่ใส่แล้วแล้วกันนะอันนี้ก็ไม่ใช่ของ rare อะไรนะครับ ก็เลือกไปเลยนะสุ่มไปเลยไม่ค่อยได้ใส่นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปแลกให้น้องๆได้ดูกันเนี่ย อ่ะหลอมไปได้สิบหกชิ้นส่วนของโทเค็นนะไปอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ใครที่มีกระเป๋าแบบนี้ก็สามารถเอาไปหลอมได้นะถ้าไม่อยากหลอมชุดนะครับผมกระเป๋าเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่เราก็เลือกไปเลยไอ้ที่เป็นลายแบบนี้พี่ไม่ค่อยได้ใส่นะครับ กดหลอมไปเลยนะ นี่ ตอนนี้เนี่ยเราได้มาสามสิบสี่โทเค็นแล้วยังไม่พอเผื่อไว้เนี่ยผม หลอมไปเลยให้หมดเอาให้หมดไอ้ที่มันเป็นแค่ลายเนี่ยหลอมไปให้หมดเลยนะครับ ซุ่ม อ่าได้ห้าสิบสองโทเค็นแล้วนะครับผม แลกไปเลยแล้วกันจะเหลือไว้ทำไม สุ่มไปเลย อ่ะ ไอเทมที่เราหลอมไปแล้วเนี่ยไม่สามารถนำกลับคืนมาได้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูนะครับผมหนึ่งครั้งเนี่ยใช้สองโทเค็นสิบครั้งครั้งแรกใช้สิบโทเค็นไปเลยครับ สุ่มไปเลย เฮ้ยออกเลยเหรอเดี๋ยวนะ แล้วโอ้ย แล้วผมโอ้โหแลกมาตั้งห้าสิบกว่าโทเค็นไอ้ มันออกง่ายจังเลย เดี๋ยวนะทุกคน แล้วของที่ผมเสียไป <laughs> โอ้โห สุ่มไปเลยครับไหนๆก็แลกมาแล้วนะทุกคนมันออกตั้งแต่อันแรกเลยอะ โอ้โหจะบ้า มันออกไวเกินไปหรือเปล่า อุตส่าห์แลกมาเผื่อไว้นะครับผมไม่เป็นไรครับถือว่าสุ่มอย่างอื่นเผื่อมีอะไรดีๆมาให้เราอีกนะครับ <laughs> โอ้ยผมแลกมาตั้งเยอะนะเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะไม่ออกไวนะครับออกตั้งแต่ทีแรกเลยนะให้ตายเถอะโรบินสันนะฮะ กิจกรรมนี้เนี่ยดราม่าก็คือบางคนเนี่ยไม่อ่านหนังสือเนี่ยทุกคน อันนี้ผมจะไปโทษ จี เอ็ม เลยทีเดียวมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาแจ้งแล้วนะครับผมว่าเวลาที่เราจะเอาอะไรไปหลอมเนี่ยเลือกไอเทมที่ไม่ได้ใช้จริง ๆ หรือว่าไม่เอาแล้วเนี่ยเพื่อที่จะไปหลอมนะครับ เพราะว่าไอเทมเนี่ยมันจะหายไปนะ จี เอ็ม เขาแจ้งไว้ตั้งแต่วันแรกที่เขาเอากิจกรรมนี้เข้ามาแล้วนะ เออ แต่บางคนเนี่ยไม่อ่าน อ่าอันนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าไม่ชอบอ่านหนังสือนะครับ ก็เข้าใจอยู่นะ เออ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยอ่านเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างน้อยก็อ่านหน่อยนะผมไม่งั้นจะเกิดปัญหาแบบนี้นะ แต่ทาง จี เอ็ม เนี่ยเขาก็ทราบปัญหาตรงนี้แล้วนะครับผมเขาก็พร้อมที่จะแก้ไขนะทุกคนเขาก็ได้แจ้งกับทุกคนแล้วว่าเดี๋ยวทาง จี เอ็ม เนี่ยเขาจะแก้ไขให้นะครับผมมีน้องๆแบบไปโวยวายกันเต็ม Facebook ของ Garena เลยนะครับผมแบบว่าหลอมไอเทมไปแล้วเอาคืนยังไงครับ เอาคืนยังไงเสียดายมากบางอันเป็นของ rare นะครับผมอันนี้ก็จะไปโทษ จี เอ็ม ก็ไม่ได้เนาะเออเราก็ต้องโทษตัวเราเองด้วยนะผมแต่ จี เอ็ม เขาก็เต็มใจที่จะแก้ให้นะปัญหานี้นะครับผมเขาบอกว่าเดี๋ยวทาง จี เอ็ม เนี่ยจะแก้ให้ตอนนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยสามารถไปแจ้งแจ้ง จี เอ็ม ที่เพจ Garena Free Fire ได้เลยนะครับผมเห็นทาง จี เอ็ม เนี่ยออกมาโพสต์แล้วนะครับผมใครที่มีปัญหาก็ลองไปดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาบอกทุกคนเฉยๆว่าระวังนะกิจกรรมนี้นะครับผมต้องอ่านดีๆนะครับถ้าไม่อ่านก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผมจะได้ระวังตัวไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอะไรครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะ See you again next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ